สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมา แนะนำท่านนะครับในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งท่านอาจจะพบเจอปัญหานะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็เพื่อให้ท่านนะครับสามารถใช้ คอมพิวเตอร์นะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่วยให้งานท่านนะครับสำเร็จได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ที่มีชื่อว่านะครับ Duplicate File Finder นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ประโยชน์สำหรับคนที่เก็บข้อมูลนะครับในเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์แล้วก็จัดไม่เป็นระเบียบนะครับ อาจจะมีชื่อไฟล์ซ้ำๆกันนะครับอยู่ในทุกซอกทุกมุมนะครับของ คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมนี้ก็จะช่วยให้ท่านนะครับ ค้นหาไฟล์นะครับแล้วก็ทำการลบออก แก้ไขยังไงก็แล้วแต่นะครับก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับก็ให้ท่านไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Duplicate นะครับ File Finder นะครับ แล้วก็ทำการค้นหาดูนะครับค้นหาดูนะครับ โปรแกรมนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ของบริษัทนะครับ Auslogics นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตรงที่นี้นะครับ ให้ดาวน์โหลด now นะครับท่านก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ แล้วโปรแกรมก็จะใช้เวลานะครับในการดาวน์โหลดนะครับ พอดีของผมเนี่ยดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะ ติดตั้งได้นะครับโดยการดับเบิลคลิกนะครับไฟล์ที่ ดาวน์โหลดมานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งแบบไหนนะครับนะ ก็เลือกเป็น Express นะครับ Install เลยนะครับก็ คลิก to install เลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับก็ จะโชว์ขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับโปรแกรมก็จะ พร้อมใช้งานแล้วนะครับนะ ทีนี้วิธีใช้นะครับก็ง่ายๆครับ ให้ท่านค้นหานะครับ มันก็จะมีให้ท่านเลือกนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับจะเลือกเอา ไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ audio นะครับหรือไฟล์วิดีโอนะครับหรือไฟล์ บีบหรือไฟล์โปรแกรมอย่างนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะเลือก ติ๊กเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ หรือจะเอาทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ผมจะลองเอาแบบ Image นะครับ ก็คลิก Next ไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้ค้นหาที่ไหนบ้างนะครับ ก็ Next นะครับ อันนี้ก็จะ หา ให้ไฟล์ขนาดเท่าไหร่นะครับ ที่จะไม่ต้องค้นหานะครับ ก็ คลิก Next ต่อไปเลยก็ได้นะครับ หรือหากท่าน ไม่ต้องการกำหนดอะไรอีกนะครับ ก็แค่ คลิกตัวนี้นะครับเช่นผมจะเอา ไฟล์ Image นะครับ กับ Archive อย่างนี้นะครับ ก็กด Search เลยก็ได้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการค้นหานะครับ ค้นหา ว่ามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ที่มันซ้ำซ้อนกันนะครับ ซ้ำซ้อนกัน นะครับก็จะทำค้นหาทุก ซอกทุกมุมนะครับในเครื่องของเรานะครับ ว่ามันมีไฟล์อะไรที่มันซ้ำกันและบ้างนะครับ ของผมก็จะมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเก็บข้อมูลไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีชื่อไฟล์หลายๆไฟล์นะครับ ไปกองกันอยู่ ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับในโปรแกรม Duplicate File Finder นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อมัน ค้นหาให้เสร็จนะครับนะก็จะ มีชื่อไฟล์ขึ้นมานะครับว่า มีไฟล์เนี้ยชื่อมันซ้ำกันจะให้ทำอะไรไงบ้างนะครับนะท่านก็เลือก ทำนะครับ อีกทีหนึ่งว่าจะลบหรือจะอะไรมันนะครับ พอดีผมเลือก หลายไดนะครับ ก็ใช้เวลา หานานหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไปกินกาแฟรอนะครับ หรือทำอย่างอื่นไปนะครับ หรือกดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ทำพวก งานอย่างอื่นไปนะครับ บันทึกข้อมูลนะครับ พิมพ์งานอะไรก็ทำไปนะครับ ไกลแล้วครับ ตัวนี้ก็จะโชว์นะครับว่า ทำงานไปกี่ไฟล์แล้วนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีพรีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าไฟล์แบบไหนนะครับ กดดูนะครับว่าพรีวิวได้ไหมนะครับ แล้วก็จะเป็น ไฟล์ที่ รายชื่อซ้ำๆกันนะครับ เครื่องนะครับ หากท่านต้องการลบออกนะครับก็แค่คลิกขวานะครับมันจะมีพรีวิวได้ด้วยนะครับ วิวได้ด้วยนะครับ มีพรีวิวให้นะครับ ถ้าต้องการลบนะครับก็คลิก ข้างหน้านะครับแล้วก็กด delete select file นะครับ แล้วก็ดูดีๆก่อนนะครับก่อนลบว่ามัน ไฟล์มันซ้ำกันไหมนะครับ อันนี้ก็จะกลับมาให้เรา ทำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับในการทำงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับ